Show me how to lie, you're getting better all the time, and turning all against one isn't all that hard to change. Another clever word sets off an unsuspecting herd, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet.
เฮ้นะสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการ The Evil TV กันอีกแล้วนะครับวันนี้พวกเราอยู่ใน เกม Terraria นะครับผมพอดีว่าผมมาสร้างบ้านนะฮะแล้วก็กำลังเตรียมของสำหรับอัดวันพรุ่งนี้นะครับแต่อยู่ๆนะฮะก๊อบบินแม่งบุกบ้านครับผม จังหวะนี้ผมก็เลยนะปวดหัวไปตามๆกันเลยนะฮะ ของที่ผมมีก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะยังสู้กับก๊อบบินไม่ค่อยจะได้เลยนะฮะเจ็บใจมาก โอ้ย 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 โอ้ยนางพยาบาลจ๋าโอ้ยโอ้ย โอ้ยจ้าโอ้ย โอ้ยมากๆโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยมันเจ็บนะโอ้ย พอดีเลย ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะว่าจะ ลงคลิปอะไรอยู่พอดี โอ้ยเจ็บ เจ็บหนัก โคตรหนัก ใจเย็นดิ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เดี๋ยว จังหวะนี้เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับผม ซึ่งแม่งก็มีแมวเหมียวอะไรก็ไม่รู้นะโคตรเพียบเลยนะซึ่งผมต้องสู้กับมันเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยใจเย็นดิเอ้ย ตายตายไปซ้ายพวกแม่มดเนี่ยมันเยอะไป ใครที่ช่วยตีได้ก็ช่วยตีหน่อยแซ่ โอ้ยคือตอนนี้ผมรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดรวดร้าวที่มาจากทุกด้านนะครับผม แล้วถามว่าไอ้ปืนฉลามนี่ผมเอามาจากไหนฮะบังเอิญตอนผมกำลังสร้าง บังเอิญว่าผมไปเก็บไอ้นี่เก็บปืนมาได้แล้วไอ้ NPC ที่มันขายปืนมันก็มานะครับผมก็เลยซื้อปืนฉลามนี่จากมันนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้สึกดีใจ NPC ช่วยตี GG W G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  อือหือเจ็บสัตว์พอ เถอะหยุดตีกูสักที กูเจ็บ อือหือถ้ามันจะเยอะกันขนาดนี้นะ ฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ยมึงจะเพียบกันไปไหนใจเย็นๆเป็นเบ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยจะยิงอะไรนักหนาเรา คือที่ผมกลัวนี่ไม่ใช่ตัวธนูหรือตัวอะไรนะครับไอตัวที่มันใช้เวทมนต์ได้แม่ง แสบมาก แสบมากแสบมากๆโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักมาก โอ้ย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  โอ้ยกระโดดเก็บกระโดดเก็บโอ้ย ตายไปซะตายไปซะ กินยาเฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หนูขอ หนูขอฮิวก่อนเดี๋ยวหนีหนูทำไมอ่ะ ไอ้ตาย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 กันให้หมดตายตายตาย ตาย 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 ไอ้พวกนี้เนี่ยหนังเหนียวเหลือเกิน ไอ้ห่าแล้วนี่มันปืนหรือขี้วะเนี่ยเบาชิบหาย โอ้ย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 เอ้ยชึบ เย้กูฆ่ากอบบินได้หมดแล้วในที่สุดโอ้ ทำไมผมถึงได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดรวดร้าว โอ้เชีย เฮ้ย แฮะกดผิด ในตอนที่ ผมกำลังสร้างบ้านนี่แฮะไงสวยขึ้นเยอะเลยหรือเปล่าวะเนี่ยสวยหรือเหี้ยขึ้น โอเค เนี่ยตอนที่ผมกำลังสร้างบ้านอยู่ดีๆนะฮะกำลังแบบแม่ไหนๆก็สร้างเสร็จละอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวอัดพรุ่งนี้อ่ะ พอกำลังจะเตรียมตัวปุ๊บเท่านั้นแหละ โคตรจะเจ็บหนัก อยู่ดีๆกอบบินก็แบบ อยู่ดีกอบบินก็แบบบุกมาอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรปวดตับ เฮ้ยปวดตับจริงๆนะเนี่ย ไอ้นี่ปืนอะไรเนี่ย มันทำอะไรได้ ทำอะไรได้วะ อ๋อเป็นโอ้โหปืนตะขอเนี่ยปืนตะขอกลางๆอันนึงเนี่ย แลดูกาก แต่มันอาจจะไม่ก็ได้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมต้องไปซื้อกระสุนตุนให้ครบ 9999 ก่อนนะ ไม่งั้นกระสุนหมดแน่นอนนะฮะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ คือผมเป็นคนที่ใช้กระสุนเปลืองมาก แล้วความรู้สึกของผมตอนนี้คือธนูนี่เริ่มไม่จำเป็นแล้วนะฮะ โอ้ช่วงแรกๆนี่ธนูแม่งโคตรจำเป็นนะ ช่วงนี้ธนูแบบ ล้าสมัยล้าสมัย เอาเลย เลยมาสองนัดทำไงดี เลยมาสองนัดทำไงปังปังโอเค มีการมาเป่ายิงฉุบเล่นกันด้วยนะฮะ ผมนี่ปวดหัวเลย เจ็บมากเจ็บหนักมากโชคดีนะมีตัวนี้ช่วย เนี่ยไอตัวเนี้ยโชคดีมากเลยที่มีช่วยโอ้โห แม่ รักมากมาย อีขอบใจมากที่ช่วยจ้ะ ช็อป ขายแต่ของห่วยๆ เอ้ยอันนี้น่าสนใจนะฮะเนี่ย แต่ว่ายังไงมันก็แพงอยู่ดีนะฮะเพราะในสต็อกผมนี่ก็ไม่ได้มีน้อยน้อยกับเขาเลยนะฮะ เนี่ยในสต็อก <laughs> เนี่ย ส่วนของข้างล่างนี่ไม่ต้องแปลกใจว่าผมทำไว้ทำไม2ชุดนะฮะมันของ IR มันนะครับผม เฮ้ปวดหัวเลยนะ ได้ อย่างน้อยวันนี้ก็มีคลิปลงกันนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยัด สำหรับ เร็ว ไอ้ลิ้นผ่านไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ายังแคร์กด Subscribe ทำว่าทำไมผมถึงต้องทำเสียงแบบนี้ หรือพูดเบาๆแบบนี้ ก็เพราะว่า มันดึกแล้ว มาลองทดสอบประสิทธิภาพจิ้ม แน่มันอะไรนะหาว่าน่ารำคาญจริงๆเลยโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ายังแคร์กด Subscribe นะครับโอเค